เมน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 ตุ๊กอะสบายดีเด็กสินโคนเอ้ยค่างมาเห็ดค่างบ้านนุ่งทางนี้เด้อเลอฝากบึงนี้เด้ออันนี้เพิ่นเจอเลยเพิ่นจะขึ้นซ้ำนี่นะมื่ออื่นกะแล้วมื่ออื่นนี่แสงมาแล้ววันละเดือบกเหมือนนี่เนาะเนาะหัวหน้าเพิ่งเนาะมื่ออื่นเห็ดค่างฝากนั่นก็คือสมบูรณ์เนาะ ฮะแล้วว huh? ัดนาจะให้ได้กินนะกินปิ้งเป็ดบอกบอกแล้วล่ะกินป so ิ like ้งเป็ด huh. ก็นเนาะทางหน้าเด้นนี่เด้อทางหน้าเล้วล่ะทางหน้าเล้วแล้ววฮึ มืออื่นเฮ็ดฝากข้างหลังโบกฝากข้างหลังแล้วก็แล้วแล้วมืออื่นนี่นะมื้อนี้อันซ้ำในเฮือนเนี่เพิ่งเฮ็ดในเฮือนใส่เฮ็ดนอกเฮือนก็แล้วล้วเด้ยังน้อยนึงนั่นแหละบนตัวซิ่งีงนนเพิ่นขึ้นปูนขึ้นปูนทั้งข้างข้างติดกับมนุษย์หกหกได้อทุกคน เบื้องกระเบื้องปพนนูพื้นบ้านอื่นกระโลกระโลหกสิบอันนี้กระโลห้องน้ำเอาใบฝาเบิงนั้นเนี่ยเดาไวใบเบิดทีเพื่อยันมันแค่ามันเหลือเหลือเขาก็ส่งคืนเพื่นใดเนาะแ่นว่าเขาบอไในเ,เกะไปเปียนเอาตัวอื่นมาสั่นซะนือไปซื้อมือวาน นี่ก็โลฟ้าห้องน้ํานี่ก็คือพื้นห้องน้ําใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วโอ้ยมาสิตัดต้นไม้ตัวนี้ก็บ่ได้ตัดจักเทื่ออะโวคาโดตัวนี้ตัดออกให้มันแลว้วห่างางามื้ออื่นบ่สิให้กินหน้าไปเสื้อน ซื้อดินจี้มาก่อฝานี่นะก่อนนี่นะใสที่เฮ็ดเองวะเฮ็ดเองก็เฮ็ดตัวต้นละต้นละแสนมาสั้นซะมันบอกเพิ่นว่าต้นละแสนตัวต่อเพิ่อนเป็ดเราวางนั้นต้นละแสนเนาะ ก็ต้นละแสนเลยสําเร็จหูประซันต่อแพทย์สิพันพนธ์กรบโบโบลุดประซันพันธ์มาจะต่อพันทอนพันธ์มาอันนี้พันเฮ็ดพันธ์เฮ็ดบัวใช่หรือพันธ์ะคิดเนาะเช็ดบัวพันไล่เป็นเม็ดแล้ววันนั้นอยู่อุ่มๆอยู่พุ่นเหรอใครที่ได้ยิน เะตะเอีในบ้านโอ้มมเรียงจิโทหานพวกเห็ดเพดานกันมือือพินพ่นซื้อเครื่องซื้อขอมาก็พอดีเนะานนะเราเ็ดอยูเวียงคนนั้เราฮับโครงการยูเวียงแต่เราสิมาให้ แมนตัวใหนชิบสิบวกตัวนี้ในวันนี้มื้อนี้น่ะป้าคือดีแท้ใสเรื่องคือว่าหักตัวหลายขึ้นคนเก่าฮะ พ่นก็ขั้นนี้เลยนี่นี่คนก็ขั้นอีกเดือนี้เด้อห้องมันน้อยกับย่าเนาะทุกคนพอได้เข้าห้องน้ำบุญุุงบุญย่างเนาะพ่อได้คายพอได้ยี่หย่างนะได้เข้าห้องนอนห้องน้ำจะขอตัวห้องนอนอีเมนี่กะกว้างอยู่สองเมตรกว้างสองเมตรเออยาวยาวสองเมตรกว้างเมตรห้าสิบยาวไปทั้งสี่สองเมตรกว้างนี่เมตรห้าสิบ ของน้ำมืออืนเพิ่นกบสิซ้ำตัวนี้ผสมเพิ่นผสมในเงอนเลยแล้วนี้เพิ่นก็ให้เริ่มเฮ็ดคันได,ด,ดเฮ็ดคันไดแล้วหรอกอะติการโล โอ้ส่วนพื oh? ้นเห็ืน uh, ี mm. <cin> ่ก <mini> <pense> uh ็เ huh. ป็นส uh ิบ huh. ม uh ือพื้นใดเพดานนี่นะโม่หอดเขาเฮ็ดไวเขานี่นะมันเป๊ะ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 คนเลยเดอกนกเนียนเนียนเนี่ยที่เจ้าโบกมันก็สิอยู่อยู่บ่นี่นี่นะฝาเก้านี่นะจะปูเชื่อมลาดก่อน เลยเนะปูนเคากปูนนันคาสีนะั้เป็นซางเด,าเดียวพี่น้องมัติดกระโลหอดน,นี้เด้ออันนี้แปติดแปจากพื้นขึ้นมานี่80ดสิบกขึ้นมา 80, มา 80. ดสปบ ฮัลโหลฮัลโหลนิงดินิงดิโอ๊ยยามหยังยามหยังลูกกินมมงกลูกกินมมงกเอออยากอีว่3เดือนกินมมงกแล้วเด้อเพิ่นน่ะหยังหยัง คือเพื่อนเก็ดงานยี่ด้ทุกคนมื่ออื่นคอยอัปเดตใหม่เด้อ